ร้องไห้อยู่เลย
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะมาขอบคุณลูกค้านะคะที่ให้การสนับสนุนสั่งน้ำพริกเราตลอดมานะคะต้องขอบคุณนะคะยายขอบคุณสิ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนเนาะมีบางออเดอร์นะคะที่มีความผิดพลาดนะคะทุกคนเนาะ ส่งของผิดพลาดไป ไม่ได้ของอย่างที่ต้องการนะคะ เราก็ยินดีที่รับผิดชอบทุก ทุกอย่างนะคะทุกคน <laughs> ถ้าใครได้รับของไม่ตรงกับที่สั่งนะคะทุกคนแจ้งเรามาได้ค่ะเราส่งให้ใหม่หรือว่าจะให้เรา คืนเงิน ก็ได้นะคะทุกคนนะ เรารับผิดชอบในความผิดพลาดค่ะทุกคนขานะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยเนาะก็รอบนี้ก็มีผิดพลาด หลายออเดอร์เหมือนกันเนาะที่ส่งไม่ตรงตามที่ลูกค้าสั่งเนาะแต่เราก็รับผิดชอบนะคะ เรายินดีส่งให้ใหม่ค่ะเนาะไอ้ส่วนที่ผิดพลาดที่ส่งเกินไป เราก็ไม่คิดนะคะทุกคนลูกค้าหลายๆคนก็น่ารักมากบอกไม่ต้อง ส่งมาให้นะอะไรอย่างเงี้ยทานได้กลัวคุณยายขาดทุน <laughs> เราก็ขอบคุณนะคะแต่เรา เต็มใจค่ะเราเต็มใจที่จะส่งให้ใหม่นะคะทุกคนถามว่าขาดทุนไหมเราก็ไม่ขาดทุนนะคะเพราะว่า มีไม่เยอะ <laughs> ถ้าทุกออเดอร์ขาดทุนแน่เนาะแต่อันนี้มีเป็นบางออเดอร์เนาะเราก็ไม่ขาดทุนเนาะเราก็ ไม่อยากที่จะให้ความผิดพลาด เป็น อะไรอะแค่คำขอโทษแล้วก็หายกันไปกับความผิดพลาดที่เรามีเนาะเราอยากจะรับผิดชอบเราก็จะส่งให้ใหม่ค่ะเนาะ แต่อาจจะล่าช้านิดนึงนะคะเพราะว่าบางอย่างอาจจะ หมดเรากำลังทำเพิ่มเติมกันอยู่เรื่อยๆนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วการที่เราส่งผิดแล้วเราส่งให้ใหม่ก็เพื่อที่จะยืนยันว่าการที่เราผิดพลาดสิ่งที่เราผิดพลาดคือเราไม่ได้ตั้งใจเนาะแต่มันก็เป็นความสับเพร่าแล้วก็ สิ่งหนึ่งก็จะทำให้เราได้รู้จัก ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นใช่ไหมทุกคนถ้าส่งผิดพลาดอย่างนี้บ่อยๆนะโอ้โหหลายๆออเดอร์ขาดทุนแน่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้มีความระมัดระวังมากขึ้นนะคะทุกคนเราไม่อยากเอาเปรียบลูกค้านะคะทุกคนขาเนาะ ลูกค้าที่น่ารักทุกคนอุตส่าห์มีความตั้งใจเนาะ อุตส่าห์ตั้งใจที่จะอุดหนุน ยายเนาะคือความปรารถนาดีอยากกินแบบนี้แต่เราส่งไปให้อีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่อยากให้ลูกค้าเสียความรู้สึกเนาะเสียเงินแล้วก็ต้องได้กินในสิ่งที่ตัวเองสั่งในสิ่งที่ตัวเองอยากกินเนาะ ส่วนความผิดพลาด ต้องขอโทษเนาะต้องขอโทษจริงๆนะแต่ก็ยินดีรับผิดชอบอย่างที่พูดไว้นะคะทุกคนนะคะถ้าใครรับสินค้าแล้วรับน้ำพริกแล้วไม่ตรงตามที่สั่งนะคะแจ้งมาได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจแจ้งมาเราดูแลกันหลังการขายด้วยนะคะทุกคนขาแจ้งมาได้นะคะเรายินดีที่จะรับผิดชอบทุกอย่างค่ะ มีคนช่วยป่ะจิ๊บอ่ะ
นั่งทางนี้ครับ
เออ
นี่น้ำพริก ยายดอกไม้ ทั้งหมดร้อยเท่าไหร่นะจิ๊บ
162
162กล่อง พร้อมจะส่งครับ
ด้านนี้ค่ะ